แม่เพื่อนก็พูดชัด
จริงเหรอ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ไง ชัดเหมือนม้งไทยเลย ปลอมตัวมาก็บอกพี่มาเหอะ
ไม่ใช่ก็คน
หนึ่งสอง รูปนึงเด้อ สามสองสวัสดีครับทุกคนวันนี้แบกพุงไปเที่ยวครับ อยู่ที่งาน บุญกินเจียงหลักซาวนะครับ หรือว่างานปีใหม่ม้งนั่นเองครับ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่เรามีโอกาสนะครับที่ จะได้มา เที่ยวงานนี้นะ จริง ๆ แล้วปีนี้ผมเกือบจะไม่ได้มาเลยนะทุกคนเพราะว่าผมจำวันผิด ทุกคนงานเขาเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด แล้วนะ ซึ่งต่างจากปีที่แล้วปีที่แล้วผมเอ่อมาเนี่ยคือมันเป็นช่วงเขาดาวปีใหม่ช่วงประมาณ สามสิบเอ็ด เลยนะ แต่ปีนี้เขาจัดเร็วมากครับทุกคนเกือบไปแล้วนะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม แล้วงานเขาหมด ยี่สิบสี่ นะ ยังมีเวลาวันนี้กับพรุ่งนี้ สอง วันได้มาถ่ายเรื่องราวนะ ให้ทุกคนได้ดูกัน ใครที่เป็น เอฟ ซี แบกพุงไปเที่ยวนะที่ติดตามใน YouTube นะ วันนี้จุใจแน่นอนนะครับ ตลอดระยะเวลาการเดินทางมาที่นี่ รวมไปถึงเรื่องราวนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เรามาถึงเดี๋ยวถ่ายทุกคนได้ชมบรรยากาศกันโดยรอบนะ รวมไปถึงความน่ารัก ความสดใส ความงามทั้งคนและวิวทิวทัศน์ของสาวม้ง เมืองลาวนะครับ ที่นี่หลักซาวเมืองคำเกิดบอลิคำไซครับ ทุกคนแบกพุงไปเที่ยวครับ อี พี นี้ มันแน่นอนไปเดี๋ยวไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ น่ารักนะ นะทุกคน น่ารักน่ารักทั้งกลุ่มเลยนะแก๊งนี้ โอ้
Tia mà nâng tư xa họ nằm ba hay
ที่บ้านให้กินอะไรทำไมงามขนาดนี้
chỉ lú yêu nhiều lo tí xì tí do tí do ô tí do là là li nó như cũng còn là chỉ có là lì có lù lì thở trung thởใจ thởยังไฟจงดีเต้ไล นี่ชิงชัยจงเกิดลอยาเงียบกันหนาชิม่วงหมูจอ ว่าสาลอใช้ปัวจีเน่า ตอนเดยอหนึ่งในใจช่อง ที่ตาก้าแต่เราจอป้อง
อืม
เราทำผู้เหนียวจีเพื่อชี้ทีตัวข้าบัวเฮา มีเหนียวรู้นั่งชิเก้ ว่าเต้เต้ก็เสียอยู่ตัว เที่ยงว่าลุงจานั่งจ่า ลังเดินทางเที่ยงดองหมุนคำวันเดาฟง ซอกานาเท่า ลูกขอเต้าตั้งมือลีจา
ร้อนมากนะ แต่ว่าโอเคอยู่ครับ
แต่เราคอ
โอ้ น่ารักอ่ะ อืม ถ่ายให้เพื่อนนะ โอ้โห น่ารักจริงๆอะ อร่อยไหม แซ่บบ่ ไม่เชื่อหรอกเหลือเต็มเลยไม่แซ่บหรอก <laughs> กินไม่หมดมันเยอะไปไม่อร่อยก็บอกมาเหอะเดี๋ยวพี่จะไม่บอกเจ้าของร้านเขาหรอก
ไม่กินไม่หมด อร่อยแต่ว่ามันเยอะ
มันเยอะมันเยอะมันไม่ได้หมดมันไม่ใช่ว่าไม่อร่อยใช่ไหม เดี๋ยว มันอยู่ที่คน เนี่ยเชื่อไหมว่าตอนพี่เดินเข้าร้านไปแล้วน้องพี่หันมาเจอน้องแล้วโอ้โห
จริงเหรอ
สั่งอะไรกินวะอ๋อใช่ ไปไปถ่ายรูปตรงนู้นกัน อืม โอ้โห อยู่อยู่คำเกิดนี่เหรอ
ใช่
อยู่บ้านอะไรอ่ะ
อยู่หมู่บ้านนี้แหละ
อ๋อหมู่บ้านนี้เลย
ใช่ค่ะ
จริงเหรอแสดงว่าก็มาบนกินเจียงตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่
โอ้ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดแล้วค่ะ
จริงเหรอเฮ้ย
ใช่ หนูเพิ่งสิบแปดเดือนนี้
พี่ จริงเหรอเดือนนี้ด้วย
ไม่ใช่เดือนก่อน
เดือนก่อน Happy birthday to you พี่นึกว่าสิบสี่สิบห้านะเอาจริงๆจริงใช่หน้าเด็กมากจริง
ใช่เหรอ
พี่ก็ชมเป็นมารยาทแบบนั้นแหละเอ้ยหยอกหยอกหยอก ล้อเล่นล้อเล่น เป็นสาวมงลาวแต่ทำไมพูดไทยชัดชัดเลยอะ
ไม่ชัดนะ
เนี่ยพี่ว่าชัดมากเลยนะพี่เจอหลายคนไม่ชัดเท่าน้องเลยนะ
ไม่เพื่อนก็พูดชัด
จริงเหรอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ไงชัดเหมือนมงไทยเลยปลอมตัวมาก็บอกพี่มาเหอะ
ไม่ใช่ก็คนมง
จริงเหรอ
ใช่
มานานอย่างเนี้ยมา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 กี่วันแล้วเนี่ยงานเนี้ยมาทุกวันเลยปะ
ก็มาได้สามสามวัน
สามวันแล้วแล้วแล้ววันนี้มาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
เพิ่งมา
เพิ่งมาเหรอมาปุ๊บกินข้าวก่อนเลย กองทัพต้องเดินด้วยท้องก่อนต้องกินข้าวก่อนอิ่มแล้วตอนนี้
ไอ้อย่างแล้วเราเดินเล่น
พร้อมถ่ายรูปไหม ขอให้เป็นบุญกล้องพี่หน่อยได้ไหม
ได้ได้
โอเคไปไปหามุม ตรงนู้นสวยๆ จริงๆอ่ะตรงไหนก็ถ่ายได้นะหลังครัวไอ้ตรงที่เขาล้างจานก็ถ่ายได้นะเพราะน้องสวยอยู่แล้วใช่ถ่ายตรงไหนก็สวย
สวยอยู่แล้ว
เออโอ้โหไวเว้ย เอา เอาตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ยถ่ายมุมเนี้ยสวยเอาทีละคนเลยเอาเอาไม่ใช่ใส่อีกคนนึงใช่ไหมน้องน้องยืนนี่น้องยืนนี่น้องน้องชื่ออะไรนะชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรนะ
น้องป้า
น้องปังน้องปังยืนนี่ น้องปังยืนนี่ หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่ น้องน้องชื่ออะไรนะ
หวาน
หวานน้องหวานยืนนู่น น้องหวานยืนนู่นเออ อนุปังอนุนู่นนู่นถ่ายทางนู้นไหมพี่ถ่ายทางนี้แล้วเดี๋ยวสลับกันจะได้ไม่เสียเวลา ให้พี่ช่วยถืออะไรไหมวะ โอเค โอ้โห เอา เอาเอาสวยไหม เอาสวยนะโอเค
เป็นวิดีโอ เป็นรูป
เอ้า
อะไร
อืม
บอกว่าอะไร อ่านะนะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง น้องหวานก่อน
น้องหวาน
น้องหวาน หวาน น้องน้ำหวาน
หวานมากเลยตอนนี้หวานเจี๊ยบเลย
น้องน้ำหวาน
เป็นรูปเหรอคะ
อะไรนะคะ
เป็นรูปหรือเป็นวิดีโอคะ
ทั้งวิดีโอทั้งรูปจ้ะตอนนี้พี่ถ่ายถ่ายถ่ายรูปด้วยวิดีโอด้วย เอาเปลี่ยนท่าหนึ่งสอง รูปหนึ่งสอง ขอแบบครึ่งตัวนะครึ่งตัวหนึ่งสอง โอ้โหน่ารักมาก
ขอวิดีโอหน่อย
ขอเดินเดินถอยหลังไปสามเก้าถอยไปถอยไปถอยไปเดินถอยไปอ่าโอเคได้อ่าเต็มตัวนะ อือหือ แป๊บหนึ่ง อืม โอ้โหหันหน้าไปทางนู้นหันหน้าไปทางนู้นอ่าโอเคจับกระโปรงหน่อยนึง โอเคเดินมาก้าวหนึ่งเดินมาก้าวหนึ่งอ่าแล้วก้มหน้าฟึบ หันมองแดดหันมองไปทางนู้น อ่าเอามือขึ้นขึ้นจับจับบังนิดนึงบังขึ้นไปนิดนึง อ่าเอามือออกซ้ายเอามือออกซ้ายหน่อยเอาอ่าโอเคสวยงามโอ้โห โอ้โหหนึ่งสองโอ้โหสดใสมากยิ้มอีกนิดนึงเออ โอ้โห
ขอวิดีโอหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้อ่ะเดี๋ยวพี่ไปถ่ายทางนู้นต่อ น้องป้าป้าป้า ชื่ออะไรนะ
ป้าง
ป้าง
ใช่
ป้าง
ใช่ป้างดอกไม้อ่ะชื่อดอกไม้ภาษาไทยก็ได้ชื่อดอกไม้
อ่าป้างป้าง
ป้าง
ป้างแปลว่าดอกไม้ แซ่แซ่อะไรมงล่ะ มัว อ๋อป้างมัว อ๋อพี่ก็มัวนะตอนนี้ สายตาพี่มัวเลยเห็นแต่น้องอย่างเดียวแล้วตอนนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลยมาตรงนี้เลย ป้างอายุเท่าไหร่เนี่ย
อ่าอายุสิบเจ็ด
สิบเจ็ดหรอเอ้าน้องนู่นอีกอ่ะนู่นสิบแปด
ใช่เป็นรุ่นน้อง
แต่ว่าก็เป็นหมู่กัน
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันพี่อยากเป็นเพื่อนด้วยได้ไหมอ่ะ ขอเป็นแค่เพื่อนก็พอแล้วดีใจแล้วอยู่ตรงนี้อยู่นี้มานี่ อ่าโอเคยืนมาประมาณ feel เหมือนกำลังจะเดินไปทางนู้นอ่าโอเค มองกล้องเฟิบ อ่ะเฟิบหันมองสี่ห้าองศาไปนู่น โอ้โหสวยมาก ขอครึ่งหน้านะครับครึ่งตัวนะ หนึ่งสอง หันมามองกล้องหันหันแค่คอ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 มามองกล้องหันคอมาหันหน้ามาหันตัวอ่าตัวไม่ต้องหันหันตัวหันมาอีกหันอีกเอียงคอไปนิดนึงโอเค ขอยิ้มอีกนิดนึง ค้างไว้ก่อน อ่ามองกล้อง นิดนึง แป๊บนึงนะ คือคือพี่หลายกล้อง แป๊บนึงนะ
เออแม่คือหนูต้องมองกล้องไหนก่อน
แล้วแต่น้องเลย เอาหันมามองกล้องพี่กล้องนี้กล้องบน เอ่อหน้าหน้าครับดูหน้าพี่นะทำแบบนี้ ประมาณเนี้ยอ่าอ้าปากนิดนึงปากแบบ แบบประมาณว่าอ่าโอเค เอาล่มลงมานิดนิดนึง อ่าโอเค ค้างไว้ เอาเอาล่มมาหน้าอีกนิดนึงเอาล่มมาข้างหน้าอีกนิดนึงเอาล่มมาแบบแบบไม่ใช่มามานี้มามาหน้าอ่าให้มันบังหน้าเราอ่ะอ่าได้เพราะว่าเดี๋ยวแสงมันจะคนละสี โอเค โอ้โห โอ้ยสวยมากสวยมากลมแรง หนึ่งนะ
ถ่ายรูปเสร็จยัง
ขอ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 แบบมองแบบเม่อเม่อไปทางนู้น หันมองนู้นหันมองนู้นหันนี่นี่มองนู้นอ่าให้สู้แดดหน่อย อุ้ยสวยมากสวยมากสวยมากค้างไว้ก่อนจ้ะสักค้างไว้ก่อน สวยมาก มองกล้องพี่มองขึ้นมามองกล้องพี่ เคยเห็นเคยเห็นรูปแบบแนวจีนไหมแบบแบบแบบ close up ตรงตาแบบเนี้ยมองแบบจิกๆมาหน่อยมองแบบจิกๆมาหน่อย เอาคอเอียงขึ้นมานิดนึงขึ้นมานิดนึงมองกล้อง โอ้ยสวยมากหนึ่งสอง โอเค อ่ะให้ดูรูปก่อน สวยไหม
อุ้ยสวยมาก
ถูกใจไหมถูกใจไหมพี่ก็ถูกใจ
เดี๋ยวขอวิดีโอก่อน
อ่ะเครื่องนี้เครื่องนี้
อ่ะขอวิดีโอ
ย้อมเสื้อ
ว้าวว้าวว้าวแท้ หน้าคือเล็กน้อย
น้องป้าพี่ขอถ่ายรูปตรงนี้หน่อย ขอตรงนี้ พี่ให้พี่มีรูปให้เป็นที่ระลึก เพจพี่ชื่อว่าแบกพุงไปเที่ยว แบกพุงไปเที่ยวลองกดดู ภาษาไทย พิมพ์ไทยเป็นด้วยพูดไทยก็ชัดแบบนี้น่าสงสัยคนไทยหรือเปล่า
พิมพ์ไม่ค่อยถูกอะ มันไม่มีสัญญาณนะพี่
อ่านั้นเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปไปก็ได้เผื่อ
นี่แต่ไปเรียนที่เวียงจันทน์
เอาเรียนเรียนเรียนอะไรเรียนมหาลัยเหรอเรียน
หนูเรียนภาษาจีนค่ะ
หรอเรียนชั้นไหนแล้วอ่ะ อย่าบอกว่าชั้นบนนะ น้องแจ็คพอตมากเลยแป๊บหนึ่งนะ กระดาษหมด พี่จะเอารูปถ่ายให้น้องเลย
ได้กี่รูปคะ
คนละรูป เรามาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ยร้อนๆเนี่ยนะ
เออ
ที่ตรงที่ตรงเย็นๆก็ไม่ไม่ไปอยู่กันนะ
เราโป๊ตัว
แป๊บหนึ่งนะกระดาษหมด บ้านบ้านบ้านอยู่เมืองบ้านนี้เลย แสดงว่าไม่ไกลอย่างนี้อยู่ใกล้ตลาดลูกคนรวยแล้วเนี่ย ไปเรียนภาษาจีนที่ที่เวียง ต้องพูดจีนได้หลายคำแล้ว
ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
หัวไอ้นี่
อ๋อสมุทรเราดูเราเราแท้
<laughs>
อ่าพี่มะกัวสนใจไปเลย เอาต้นเถอะจุดน้องห้องไปเดียปียาวซุ่มดอกคนทองเท่า อ่ารุ่นนี้ก็ยอ
น้อง
ยอนะ
เอ่อ ป้า
ปียาวซุ่ม
อ่ะดูนะ ดูเรื่อยๆนะชอบรูปไหนนะ อันนี้พี่แอบถ่ายตอนเขาพี่น้องถ่ายคนอื่นอยู่นะ แต่พี่ชอบรูปนี้ที่สุดแล้วพี่ว่าเดี๋ยวดูนะ
เออใช่
นะรูปนี้นะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเลือกใหม่ด้วย
อ่ะเลื่อนก่อนนะพี่ว่ารูปนี้ดูดีสุดแล้วล่ะ มือจับจับหมวกแบบนี้แล้วมองสู้ยิ้มยิ้มแบบไม่ต้องยิ้มแบบไม่ต้องยิ้มดูแบบหน้าแบบหน้าแบบ แบบสาวจีนแบบสาวจีน มองแดดมองไปนู่นมองไปนู่นมองฟ้าไปนู่นสีมองสวย
แสบตาแล้ว
เอามือจับไว้อ่าดีมากสวยสวยพอนับหนึ่งสองสามมองนะ หนึ่งสองสาม โอเคเอาล่มเอาล่มวางได้ไหม เอาเอาเอาเออปิดปิดก็ได้ปิดปิดปิดเออปิดปิดได้ไหมปิดได้ไหมอ่าแล้วจับถือแทนให้เพื่อนถือให้เพื่อนรู้สึกมีพ็อปหน่อย เออตัวเองถือกระเป๋า ถือกระเป๋าแบบนี้ถือแบบนี้ อ่าส่วนเราถือร่มอ่ะเราจับแบบนี้ ไม่อ่าอ่าแบบแบบใช้สองมือจับอ่ะ อ่าโอเค ครึ่งตัวนะ เห็นภูเขาเห็นภูเขา มองกล้องอื่นมั่งมองกล้องอื่นมั่ง โอ้โห สวยอะสวยสวย อืมเอามองกล้องพี่มองกล้องพี่สองคนเลย อ่า อ่าโอเคสวย ให้รูปเดียวเธอจะเอาสองรูป
อ้าวรูปเดียวเหรอ
รูปเดียว กระดาษมันมีน้อย ให้คนอื่นบ้างเถอะ
รูปนี้
เอารูปนี้นะ
หนูขอเลือกก่อนได้ไหม โอเค ขอบคุณค่ะ
รูปนี้นะ
ใช่รูปนี้
หนึ่งแปดสี่สอง
ข้างหลังมันเป็นกาวเลยเจ้าลอก
อ่ามันสามารถลอกลอกก็ได้นะ ถ้าหรือว่าจะใส่กรอบหรือว่าจะเอาไปลอกติดอะไรก็ได้เป็นสติกเกอร์
อ๋อ
รูปไหนแล้วนะ รูปนี้ปะ
รูปนี้รูปนี้
ใช่ปะ ใช่เหรอ
ใช่ใช่
นี่เหรอ
ใช่รูปนี้
สวยนะ ไม่หมายถึงน้องอะ หยอกหยอกหยอก
หยอกบ่อยไม่ดีนะ
เดี๋ยวแฟนน้องจะมาตีหัวเอานะ ไม่ได้ไม่ได้หยอกมาก
ใช่
อ๋อเอาหยอกจริงเดี๋ยวพี่ใจ ไม่ได้นะ เดี๋ยวพี่ไม่ได้กลับไทยทำไงแบบนี้ เฮ้ยเวลาเขินอย่างน่ารักเลยเอาถ่ายรูปหนึ่งสอง หนึ่งสอง เขาบอกว่า เขาบอกว่าสาวมงอ่ะ จะชอบหนุ่มมงจะไม่ชอบคน
ไม่หนูว่าเรื่องแบบนี้มันแล้วแต่คนนะพี่
จริงเหรอ
ใช่ มันไม่เกี่ยวว่าแบบเออแล้วคนมงต้องแต่งกับคนมงเท่านั้นนะ
แต่พี่ถามมาส่วนใหญ่เป็นแบบนี้เลยคือ พี่อ่ะเป็นคนที่ถ่ายมงทั้งไทยทั้งลาวนะบ่อยมาก พี่ถามนะ ส่วนใหญ่อ่ะเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์จะเอาคนมงด้วยกัน จะไม่ค่อย จะไม่ค่อยแบบเอาแบบต่างเท่าไหร่อ่ะ พี่ก็เลยทำใจแล้วถ้ามาถ่ายมงเนี่ย
หนูหนู
ไม่ไม่จีบไม่ได้หรอก
หนูเชื่อหนูเชื่อเรื่องโชคชะตา
พี่ก็ชื่อเรื่องโชคชะตาเหมือนที่พี่มาเจอน้องกำลังนั่งกินอะไรอยู่นั่นแหละ อ่าพี่น้องโชว์รูปให้พี่หน่อยแล้วก็ ไอ้ถือไม่ไม่ต้องเอาออกถือในโทรศัพท์เลยก็ได้อ่าน่ารักมาก เดี๋ยวไปติดตามเพจคอมเมนต์ด้วยนะ พี่จะได้ add กลับไปนะ
โอเค
บ๊ายบายบ๊ายบายให้หน่อยบ๊ายบายอ่า
เอาถ่ายตลอดเหรอ
โอเค
ชื่ออะไรล่ะ
ชื่อไม้เล่า
ไม่เล่า
คนเมื่อกี้นี่นะ
เออไม่เล่า
น่ารักอ่ะ โอ้ น้องเขินอ่ะ สองคนเลยได้ไหมสอง หนึ่งสอง อีกรูป ใกล้ๆ หนึ่งสอง ขอบใจนะ น่ารักมาก ทำไมน่ารักจังอ่ะ งาม ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินน่ารัก หลายกล้องกันเลยหนึ่ง
สอง หนึ่งสอง ได้ปะ
ได้ได้ ขอขอแบบเอาหน้าใกล้ๆกันได้ไหม เอาหน้าแบบใกล้ๆกันเออ ลมแรงมากขอแบบเอาหน้าใกล้ๆกันเอาแก้มใกล้ๆกัน เออหนึ่งเอาหนึ่งสอง โอ้ โอ้ น่ารักมากเลยเขินเหรอ
ชื่อหยัง
ชื่อชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไร ชื่อน้องพูดพูดฟังภาษาเรา
เจ้าชื่อหยัง
ชื่อเยอะ
เยอะ อ่าน้องเยอะ คนนี้เด้
ชื่อซี
นะ
ซี
สี
ซี
สีกับเยอะ
อ๋อ
มาจากบ้านไหน
บ้านซา
โคตรซาด
โคตรศาสตร์
สาวมงบ้านโคตรซาด
ทำไมงามจังอ่ะน่ารักอ่ะ น้องน้องหนึ่งใช่ไหมหนึ่ง หนึ่งสอง รูปนั้นเด้อ
น้องน้องอย่างก็
มองก๊อกหนึ่งสอง โอเคน่ารักอ่ะ วัดเช่า ขอบใจ โอ้ น้องสปาใช่ไหม
อ่า
เป็นให้น้องสปาใช่ไหม
น้องสปา
ได้ได้ได้ ขอถ่ายรูปหน่อยจ้ะ หนึ่ง อีกรูปหนึ่งหนึ่งสอง โอ้โหน่ารักมากเลย ทำไมไม่แต่งชุดม้งเหมือนเพื่อนล่ะ
บ่อยากเต้น
อ๋อไม่อยากแต่งมันมันหนักเกินไป ฮ้อนด้วยเนาะ ถึงไม่แต่งก็สวยอยู่แล้ว แล้วก็ จบไปอีกหนึ่งวันครับ เป็นไงหลายๆคนชอบไหม บุญกินเจียงที่หลักซาว ยังคง ประทับใจเหมือนเดิมครับ ไปเดี๋ยวกลับที่พักกันครับตอนนี้หลายๆคนเขาก็ทยอยกลับแล้วเสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ โอ้โห ทำไมน่ารักจัง บกบกมือให้หน่อยผมมือ เห็นตัวเองไหมเห็นตัวเองไหมใครใครงามสุดใครงามสุด จริงเหรอ เอาทำไมทำไมเพื่อนให้งามสุดเอา
คนนี้งามสุด
นู่นเหรอ
บูลลี่กูอีห่ามึง
อ๋อ เรียนชั้นไหนนี่
สารอันนี้มสามอันนี้มสี่อันนี้มสามอันนี้มสอง
มสาม มสี่ จริงเหรอเราน้อยกว่าเพื่อนเลยเหรอ โอ้หัวหน้าแก๊งวะเนี่ย
ไม่มีค่ะ
<laughs> เป็นคนม้งไหมเนี่ย
คนลาวค่ะ
เป็นคนลาวนะ ขอบขอบใจเด้อบ๊ายบาย
ใจบาย
<laughs> นะ น้องๆน่ารักมากเลย นี่คนลาว ตกอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋ออยู่ในเป๋าใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวยังไงฝากติดตามนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิป subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับแบกพุงไปเที่ยวครับ
โอ้พี่ครับ ซ่องซ่องพี่ซื้ออะไรเหรอครับ
แบกพุงไปเที่ยว
แม่เอาลง ซ่องอะไรนะ
ยุ แบกพุงไปเที่ยว
แบกพุงไปเที่ยว
ร้อนมากเลย